ที่ test รถอย่างเงี้ยไม่เคยจะชวนเราไป
แหมทำให้คุณมีเวลามาก
ฮะ บะเออแต่เปลี่ยนเป็น test มอเตอร์ไซค์ดีกว่าเขานะ <laughs> เผื่อดิฉันจะลองซื้อมอเตอร์ไซค์มาใช้สักคันนะ
นะ คันนี้ชอบไหม Touring หรือว่าตัว Station Wagon ถ้าเป็น
สวย
Station Wagon
สวยนะคุณ
BMW เขาก็เรียก Touring นะครับ
ทัวริง
ถ้าเป็น Mercedes-Benz คู่แข่งเนี่ยถ้าเป็น Station Wagon เขาเรียก Estate
ค่ะ
ต่างกันไปถ้ามีคำว่า Touring ต่อท้ายเนี่ยขอให้รู้ว่าเป็นตัว Station Wagon ของ BMW นะครับ
เอ๊ะคุณค่ะไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็ต่างกันกับ X1 ใช่ป่ะ
เอาต่างกันครับต่างกันครับก็คือไอ้พวกนั้นเราก็เรียกเป็น
เออ
SUV
คือเรียกเป็นอันนั้นเป็น SUV ไปเลย
ก็คือจะยกสูงหน่อย
อ่า
นะยกสูงหน่อยทรงก็ จะดู
อันนี้เขาจะเหมือนเก๋งแล้วเป็น
ใช่ใช่อันนี้ก็แพลตฟอร์
มีก้นเป็นแบบนี้แพลตฟอร์ม
มมาจากตัว F30
ค่ะ
ครับตัว F30 พอเป็น Touring นี่เขาก็เรียกรหัสตัวถัง F31
อืม
เปิดตัวในงาน Motor Expo ปลายปีที่แล้วนะฮะซึ่งถือเป็น แหม นับถือน้ำใจ BMW นะฮะที่นำเข้ารุ่นนี้เข้ามาขายด้วยนะครับเสริมทับไปกับรุ่นที่ประกอบในประเทศนะครับจำได้ไหมที่ต้นปี
ค่ะ อ่า
55นะครับหรือปลายปี55ปลายปี54ช่วงนั้นก็มีโอกาสได้ขับตัวซีดาน
ค่ะ อืม
นะครับตัวถังซีดาน F30 ไป
แล้วทำไมคุณต้องนับถือน้ำใจ BM เพราะรุ่นนี้ขายยากเหรอหรือยังไงคุณ
ก็คือเดิมเนี่ย ใช่เดิม Touring เนี่ยแทบจะไม่ได้ขายแล้วฮะตั้งแต่
อ๋อ
E46 มาเนี่ย ก็แทบไม่ทำตลาดตัวถัง Touring เลยแล้วเขาบอกมันไม่มี volume แต่หลังจากเปลี่ยน
อืม
กลยุทธ์ก็คือว่า
ค่ะ
Product ตัวไหนดี Product ตัวไหนเด่นเนี่ยนำเข้ามาก่อน
ค่ะ
ขายก่อนทำยอดขายไม่ทำยอดขายอย่างน้อยได้ภาพลักษณ์ก็โอเค ครับที่สำคัญคือมันก็ดูแลง่ายเพราะว่า โครงสร้างการพัฒนาสมัยใหม่เนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนด้วยกันร่วมกันหลายรุ่นฉะนั้นก็ซ่อมง่าย
อื
มันไม่จำเป็นว่าเอามาหลายรุ่นแล้วดูแลลำบาก
ม ค่ะ
อย่างเครื่องยนต์เนี่ย
ค่ะ
320d Touring ก็บล็อกเดียวกันกับ ตัวซีดานหรือก็เป็นบล็อกเดียวกับตัว ซีรีส์5 520d Touring เหมือนกัน
อืม อืม
ฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรมันก็ดูแลง่ายอยู่แล้ว
ออปชั่นเขาเป็นไงคะคุณจัดเต็มไหมคะ
จัดเต็มตามสไตล์นะครับ เหมือนที่ตอนเรา test ตัวถังซีดานเราก็บอกไปแล้วว่าโอ้โห
อ่า
พระเจ้าประคุณให้ใส่อะไรมาให้มันเยอะแยะขนาดนี้
ไม่จะมาคุณว่า
ตัวนี้ที่บอกก่อนว่าที่ขับเนี่ยนะครับเป็นตัว
ค่ะ
M Sport Package ด้วยนะครับ M Sport Package ก็คือว่าจะเสริมชุดแต่งเข้ามานะครับ
ค่ะ
มีชุด Aerodynamic รอบคัน
ค่ะ
เบาะคู่หน้าแบบสปอร์ต พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังแบบพิเศษ
อืม
ครับ เพราะว่าไอ้หนังแบบพิเศษนี่มีแบบรอยเย็บตะเข็บคู่แบบด้ายแดงแบ
อ
บืดูสปอร์ตหน่อย
ม อืม
พร้อมกับสัญลักษณ์ M
ค่ะ
สัญลักษณ์ M ตรงพวงมาลัยนะครับตรงกาบประตูก็มีสัญลักษณ์
อ่าฮะ
M ให้รู้ว่าเป็นชุดแต่ง
อืม
M Sport Package
ค่ะ
รูปลักษณ์สวยงามนะครับ เป็น touring ที่ไม่เชยแล้วล่ะ
อืมดิฉันชอบภายในเขานะภายในเขาสวย
สวยสวยนี่ก็ยังมี iDrive มาให้นะครับ iDrive นี่ก็ถือว่าเป็นมูลค่านะ
ค่ะ อืม
ก็สั่งงานง่าย สั่งงานสะดวก
ค่ะ ข้างหลังเขานั่งสะดวกสบายไหมคุณความเป็นทัวริง
สบายเนี่ยมีช่องแอร์ด้านหลังนะ
ค่ะ
ตั้งเรียนตามตรงผมไม่ได้ไปนั่งหลังเลย
นั่น
ครับ แต่ก็น่าจะสบายแต่นี่คุณน่าชอบไอ้ที่เปิดประตูหลังนี่เขาเป็นแบบ
แหม
one touch เป็นแบบไฟฟ้า
ยังไงคุณ
เนี่ยไอ้ประตูด้านท้ายเนี่ย คือในหลาย
อ่าฮะ
ๆ รุ่นน่ะ
อ่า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 
คุณต้องยกเหนื่อยใช่ไหม
อ่าอ่าที่คุณเคยบอกโอเคที่เดินเข้าไปปุ๊บแล้วก็แบบ
ไอ้ไม่ใช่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 
ไม่ใช่หรอ
ถ้าตัวซีดานอ่ะมีเท้าสอด
เออเออเท้าสอดเออ
นะปุ่มเท้าสัมผัสใช่ไหมให้ฝากระโปรงหลังเปิดเข้ามา
ใช่ใช่ใช่ฉันจำได้ อ่า
แต่อันนี้ต้องใช้มือนั่นแหละ ใช้มือกดมันก็เป็นแบบไฟฟ้า one touch มันก็เด้งขึ้นมาได้ หรือถ้าจะปิดก็กดปิด
อ๋อ อ๋อมีปุ่มกดปิด
กดปิดมันก็ปิดลงมานะครับ
ค่ะ
ตัวเครื่องยนต์เนี่ย N47 2 ลิตร Twin Power Turbo นะครับ4สูบแถวเรียง 184 แรงม้า
ค่ะ
ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด การขับขี่นุ่มนวลราบรื่นดีครับออกแนวนุ่มนวลมากกว่า ไม่ดุดันไม่มุทะลุ
อืม ค่ะ
เหมือนตามสไตล์ของ
เบียบ
ซีรีส์3สมัยก่อน
อืม
หรือของ BMW ทำให้นุ่มขึ้นช่วงล่างนุ่มขึ้น
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่า
เครื่องยนต์โอเคนะคุณ
ด้วยความที่เป็นตัวถังของ
ค่ะ
Station Wagon เนี่ย
ค่ะ
การขับขี่เนี่ยแน่นอนละมันไม่ปราดเปรียวเท่าตัวถังซีดาน
มันคนละแบบกับซีดาน
เวลาเข้าโค้งหนักๆเนี่ยยังรู้ถึงอาการ หน่วงๆด้านท้ายอยู่นิดหน่อย
อ่า
ความปราดเปรียวความ dynamic อะไรเนี้ย
ค่ะ
ต่างกันนิดเดียวครับต่างกันนิดเดียวแต่คุณก็จะได้ความอเนกประสงค์เพิ่มเข้ามา
อืม ค่ะ
ผมไม่รู้นะใครมองรถประเภทนี้ยังไงแต่ผมถ้าผมเจอรถประเภทนี้บนท้องถนนนะ ผมจะรู้สึกชื่นชมคนซื้อคนขับ
คนซื้อเออ
เพราะรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนแบบอบอุ่นนะเป็นคนแบบรักครอบครัวยังไงไม่รู้คุณเข้าใจไหม
อ่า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 
คือคนธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องชอบแบบรถสวยๆ
อ่าชอบรถซีดานคนธรรมดาชอบคนซื้อซีดาน
นะ ก็ซื้อซีดานไป นะ หรือคนไปซื้อ
อันดิฉันเนี่ยดิฉันน่ะเป็นคนที่ชอบรถซีดานแต่ถ้าเป็นทัวริง
ฮะ
แล้วเป็นSUV ไปเลยดิฉันชอบ SUV มากกว่า
อ๋อก็ยกระดับขึ้นไปหน่อยเป็น SUV
ก็ยกเออชอบเป็นอย่างนั้นมากกว่าชอบ X1 อย่างนั้นนะคะ
SUV บางทีมันก็มีความสูงของรถเนี่ยการขับขี่
อืม
มันก็จะไม่ smooth เท่า
เท่ากับ
พวก
Touring แบบนี้
touring แบบเนี้ย touring แบบนี้ยังมีอารมณ์ของซีดานไง
อ่า
นะครับยังมีอารมณ์ของซีดานเอาไว้แต่ถ้า SUV มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย
ใช่แต่นี่ฉันที่ว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเอกลักษณ์อะเอกลักษณ์จริงๆนะมันจะนึกถึงพวก
มันสูงหน่อย จริง
คลาสสิกอะ
นะ
แนวคลาสสิก
โหมดการขับขี่เนี่ยก็ยังแบ่งเป็น4โหมด
ค่ะ
เพิ่มเข้ามานะฮะมี Eco Pro ก็คือประหยัดน้ำมันการตอบสนองของคันเร่งของเกียร์อะไรเนี่ยก็จะ
อืม
ให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดไม่เร่งมากนะครับโหมดขับขี่แบบสปอร์ตเครื่องยนต์เกียร์พวงมาลัยก็จะกระชับนะครับขับได้สนุกสนานมากขึ้นช่วงล่างหนึบขึ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โหมด Sport Plus ก็ตัดระบบควบคุมการทรงตัวออกไป ก็วัดฝีมือกันไปเลยนะครับมี Auto Start Stop นะครับหยุดการทำงานของเครื่องยนต์เมื่อรถจอดหยุดนิ่ง
ค่ะ
กรณีติดไฟแดง
ทั้งหมดทั้งมวลราคา
เดี๋ยวอีกนิดนึงตัวเลขประหยัดน้ำมันเนี่ยเขาเคลมไว้
อีกนิดนึง
21 กิโลเมตรต่อลิตร
20 กิโลเมตรต่อลิตร
จากระบบต่างๆที่เขาว่ามาเนี่ยนะ
อืม
21 โลลิตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล
ค่ะ
ราคาเนี่ยของ 320D Touring เนี่ยเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับอยู่ที่
ค่ะ
4,499,000 บาท ก็ถือว่าแพงจากตัวถังซีดานนะถ้าเทียบ
ค่ะ
320D ซีดาน F30 เนี่ยแพงกว่า1.6 ล้าน
อืม
ไปไงอบอุ่นอบอุ่นแต่แพงกว่า1.6
โอเค
ล้าน
ดิฉันเข้าใจแล้วว่าคุณบอกว่าทำไมคุณถึงนับถือคนที่ซื้อ
นะครับ เนาะ
อีกล้านหกอ่ะ
หรือมันก็น่าสนใจอีกนิดนึงว่าตัว
เออ
520D Touring ตัวซีรีส์ 5 Touring เนี่ยนะเขาขายอยู่4.9
ค่ะ ค่ะ
ล้านเอง
อ้าว
ต่างกัน 500,000 อะ
320ก็เท่าไหร่แล้วนะ 4ล้าน 4
4 ล้าน 4ตีไป 4 ล้าน5
อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น35
เป็น 520D Touring
เป็น 520
ก็ตีไป5 ล้าน
เฮ้ย
ต่างกัน 500,000
ต่างกัน500,000นะได้ซีรีส์5
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิตรงนี้น่าสนใจ
เออ เออ
นะครับก็ลองดูด้วยกันครับสำหรับ
ค่ะ
320D Touring เป็นรถที่ น่าใช้อีกหนึ่งคันครับ
อ่ะก็ฝากกันเอาไว้ก็แล้วกันนะคะมานำมาเป็นความเคลื่อนไหวให้กับคุณผู้ชมนะคะในช่วงการ test drive ช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมานะคะเราจะมาพูดคุยกับทางด้านของคุณสมภพนะคะปฏิทานธาดานะคะเรื่องของรถ Civic Hybrid ใหม่ว่าเป็นอย่างไรตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ